ตั้งนะโมสามจบ ปัญจมาเร ชิโนนาโถ ปัตโต สัมโพธิมุตตมัง จตุสัจจัง ปกาเสติ ธัมมจักกัง ปวัตตยิ เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โหตุเม ชยมังคลัง สวด9จบ พุทธคุณของคาถาพระพุทธเจ้าชนะมาร คาถาพระพุทธเจ้าชนะมาร เป็นคาถาที่มีมาตั้งแต่โบราณ ซึ่งเชื่อกันว่ามีอานุภาพกระจัดภัยร้ายทั้งปวง ขจัดอุปสรรคที่เปรียบได้กับมารผจญ และป้องกันสิ่งไม่ดีทั้งหลาย หากหมั่นภาวนาเป็นประจำ จะสามารถใช้เป็นคาถาชนะคู่แข่ง เสริมสิริมงคลให้กับชีวิตได้ โดยในบทคาถาได้กล่าวสรรเสริญพระพุทธเจ้า ที่ได้เอาชนะซึ่งหมู่มาร อสูร ผู้มีฤทธิ์ร้ายกาจ พระคาถานี้มีอยู่หลายตำรับ และหลายครูบาอาจารย์ โดยหนึ่งในนั้นที่นิยมสวดกันมาก คือคาถาของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์ใหญ่แห่งสายกรรมฐาน คาถาชนะมาร ปัญจมาเร เริ่มต้นกันด้วยคาถาชนะมารปัญจมาเร ซึ่งเป็นคาถาปราบมารจากพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ใช้สวดเพื่อป้องกันอันตรายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจากอุบัติเหตุในบ้าน อุบัติเหตุบนท้องถนน หรือแม้แต่อันตรายที่อาจจะเกิดได้จากคนสัตว์หรือสิ่งของต่างๆ ก็สามารถสวดบทนี้ได้เช่นกัน บทสวด ปัญจมาเร ชิโนนาโถ ปัตโต สัมโพธิมุตตมัง จตุสัจจัง ปกาเสติ ธัมมจักกัง ปวัตตยิ เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โหตุเม ชยมังคลัง เคล็ดลับ ใช้บทสวดคาถาชนะมาร ปัญจมาเร สวดเป็นประจำทุกวันเพื่อป้องกันอันตราย ทั้งการที่คนเราจะโดนของหรือถูกไสยศาสตร์ ผีอำ ผีสิง ผีแฝงร่างได้นั้น ต้องมีบาปสัมพันธ์กันมาก่อน อาการเจ็บป่วยจึงตามมา ข้อสังเกตง่ายๆ บางคนตัดต้นไม้เหมือนกัน แต่ไม่เป็นไร จ้างคนไปตัดต้นตะเคียนใหญ่ขนาด7คนโอบ คนที่1ตัดทิ้งไว้ครึ่งต้น คนที่2มาตัดให้เสร็จ และล้มต้นไม้เรียบร้อย คนที่3มาเลื่อยเป็นท่อนๆ ล่องลงแม่น้ำ คนที่1โดนนางตะเคียนเล่นจนเจ็บป่วย แต่คนที่1และคนที่3ไม่โดน คนจ้างก็ไม่โดน สาเหตุมาจากพฤติกรรมของแต่ละบุคคล และจังหวะในการเข้าซ้ำของวิญญาณ คนที่1ดื่มเหล้าฆ่าสัตว์ และจังหวะนั้นจิตอ่อนไม่กระชุ่มกระชวยจึงโดน คนที่สองสวดมนต์ถือศีลทุกวันไม่กล้า คนที่สามรู้ไสยศาสตร์ท่องคาถาบังตาก่อนตัด นายจ้างเป็นคนจิตแข็ง เข้ายาก มันก็ไปเล่นคนที่จิตอ่อนที่สุด หรือคนใกล้ตัวแทน คือคนที่ซึมเศร้า ขาดราศี หน้าตามัวหมองเต็มไปด้วยเรื่องเศร้า ขาดความกระปรี้กระเป๋า ร่างกายอ่อนแอ เจ็บไข้ได้ป่วยบ่อย ถ้าโดนสิงหนึ่งตน เหล่าวิญญาณตนอื่นๆ ก็จะตามมาสิงสู่ เรื่องเหล่านี้เราแก้ได้ด้วยการสั่งสมบุญ เพราะบุญคือเกราะคุ้มกันภัยที่ดีที่สุด ขอให้จดจำหลักข้อนี้ไว้ พัฒนาไปสู่ความเป็นอารยะในตน คือทำทานเป็นร้อยปี ไม่เท่ากับการถือศีลแม้เพียงครั้งเดียว ถือศีลตั้ง100 ปีไม่เท่ากับการได้ฌานหนึ่งแม้เพียงไก่กระพือปีก ผู้ใดเข้าฌานเป็นร้อยปีและไม่เสื่อม บุญวาสนายังน้อยกว่าผู้ที่เพ่งเห็นกระบวนการเกิด เป็นร่างกายตัวตน จิตใจสอง แม้จะเพ่งเห็นเพียงชั่วขณะจิตก็ตาม สาเหตุแห่งการสิงจากวิญญาณต่างภพ ส่วนมากก็มาจากวัตถุที่สะสมและพฤติกรรมมนุษย์ อีกส่วนคือรู้เท่าไม่ถึงการ เช่น ฆ่าสัตว์ วิญญาณในสัตว์ เมื่อละจากภพสัตว์มาตามเล่น ไปตักดินที่เป็นเนินสูง เป็นทางสามแยก ไปเก็บของที่เขาทิ้งไว้ในวัด บ้านติดต้นไม้ใหญ่ แล้วพวกภูมิเทวดา คนทานมาสิง บ้านมีศาลพระภูมิ สักยันต์ รับขัน ผิดครู รับของต่ำเข้าบ้าน โดนยาเสน่ห์จากผู้อื่นกระทำ ขอนไม้เก่าที่ไปเก็บมาจากวัด ตู้เก่าของเก่าเก็บ บ้านเป็นทางสามแยก บ้านเป็นหัวมุมถนน บ้านถนนโค้งอยู่ติดถนน บ้านเป็นทางรถพุ่ง บ้านใกล้วัดใกล้โบสถ์ ที่บ้านเลี้ยงกุมารทอง แม่เป๋อ พ่องั่ง ตาแดง คดปลวก แก้วจันทการ รังจอมปลวก ผีกระบอก ผีกระป่าช้าง ดินเป็นที่เนินสูงสูงปูดขึ้นมาผิดปกติ ศาลพระภูมิ มีการนำดินจากที่ไม่ดีมาถมดินที่บ้าน ก่อนก่อสร้าง ซื้อที่ฝังผี เคยไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เช่น ฆ่าเสือ หรือไม่ฆ่า แต่เอาเขี้ยวสัตว์ เนื้อสัตว์ หนังสัตว์ เขาสัตว์ มาบูชา เหล่านี้จะมีอาการแปลกๆได้ทั้งนั้น ไม่ควร ถ้าเป็นปลวก คดปลวก จอมปลวก ใช้มหาสุขาวดี วยุหสูตร อ่านเช้าเย็นหนึ่งจบ และสวดมนต์เช้าเย็น ไม่สามารถเข้าใกล้ ถ้าเป็นทางสามแพร่ง สามแยก ทางโค้ง ใช้ลักษณะกระจกตามนี้ กระจกนูนเอาไว้สะท้อนพลังให้เบี่ยงเบนออก เราจะพบเห็นบ้านที่ตั้งบนทางสามแพร่งติดกระจกนูน นอกจากใช้เบี่ยงเบนพลังแล้ว ยังช่วยติดเตือนภัยให้กับรถคันอื่นได้ทราบ กระจกเว้าจะนิยมติดกรณีมีของกดทับบ้าน เช่นมีตึกสูงอยู่หน้าบ้านหรือหลังบ้านกดทับบ้านของเรา กระจกเรียบหรือกระจกเงา จะเป็นตัวเก็บภาพหรือดึงภาพมาไว้ในกระจก เหมาะสำหรับต้องการเพิ่มพลังปราณให้กับมุมใดมุมหนึ่งของบ้าน ห้ามใช้เด็ดขาดกรณีที่มีของแหลมอยู่หน้าบ้าน แล้วติดกระจกเรียบ เท่ากับเป็นการเร่งดึงเอาพลังปราณพิฆาตเข้าบ้านเราเร็วขึ้น กระจกนูนเป็นอุปกรณ์แก้ฮวงจุ้ยที่นิยมใช้อย่างแพร่หลาย ได้ผลดี ควรจะใช้กระจกนูนที่มีขอบสีทอง สีเงิน สีเหลือง สีน้ำตาล สีขาว เพิ่มพลังกระจกนูนให้มีพลัง ส่วนสีอื่นๆไม่ควรใช้ ถ้าต้นไม้ใหญ่เป็นจุดรวมวิญญาณ ให้เอาเหรียญบาทครุฑสมัยก่อนตอกเข้าไปในต้นไม้ วิธีทดสอบให้นำของที่เราสะสมมาใส่ไว้ใต้หมอนนอน แล้วเรานอนทับลงไป บางคนนอนไปฝันร้ายแน่นหน้าอก เป็นตุ่มที่มือขาคันไปทั้งตัว ปวดแขนขา แสดงว่าของชิ้นนั้นไม่ดีให้นำไปทิ้งหรือลอยน้ำได้เลย ถ้าเป็นศาลพระภูมิ ลองเอาดอกไม้ ดิน ที่ศาลพระภูมิ ของใช้ในศาลพระภูมิเล็กๆ มาวางไว้ใต้หมอน ถ้าเกิดอาการก็ทุบทิ้งได้เลย ถ้าเป็นต้นไม้ใหญ่หักกิ่งจากต้น เด็ดใบจากต้นมันมา ถ้าเกิดอาการก็ตอกเหรียญครุฑเลย การสวดมนต์จะช่วยขจัดโรคภัยและค่อยๆไล่วิญญาณแฝงออกทีละนิด จนหายเป็นปกติ โดยไม่ต้องเสียเวลาไปหาหมอดู ร่างทรง ตำหนักทรงที่ไหนให้เสียเงิน